คิดถึงพี่ปะเนี่ย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
อุ้ย ไหนๆก็ไม่ได้เล่นด้วยกันนานละบอกรักก่อนเลยเร็ว
รักนะรักนะ
ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้เจอ
จุ๊บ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 
ฉันไม่รู้ว่าเธอ
โอ้โห
เพ้อละเมอถึงเธอจนถึงในวันนี้
โอเคครับทุกคนก็วันนี้อยู่ผม K2J นะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปแบบแนวจีบสาวหรืออะไรไหมครับอันนี้ก็ผมก็จะทักไปชวนน้องไอซ์เล่นนะครับคือน้องไอซ์นี่ คือคนที่ทำคลิปกับผมนะครับที่ขัดขวางความรักสอนรามนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับนี่แต่ผมจะนี่ต่อให้ดูนะครับนี่นิดนึงแต่ผมจะทักน้องไอซ์ไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าว่างไหมครับตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่ม 42นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ว่างไหมแต่ถ้าเขาว่างเดี๋ยวผมจะโทรเปิดกล้องเลย ยังไง ว่างครับเฮ้ย เดี๋ยว ผมโทรได้ว่าไม่ได้ดิคนดูเดี๋ยวผมต้องปิดกล้องก่อนอ่ะเดี๋ยวผมโทรเลย ครับโอเคโทรละ รับปะเนี่ย รับปะเนี่ย ฮัลโหลครับ โอ้ลืมพี่แล้วมั้ง
ฮัลโหลครับ
ตั้งแต่มาทำคลิปกับพี่ลืมพี่แล้วมั้ง
เฮ้ยไม่เคยลืมเหอะ
โอ้ทำอะไรเนี่ย พี่รบกวนปะเนี่ย
ไม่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 
พี่อยากจะมาชวนเล่นเกม
มามามาพี่
คิดถึงพี่ปะเนี่ย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
อุ้ย ไหนบอกจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บพี่ก่อนเร็วจุ๊บก่อนเร็ว เอาเล่นว่างเล่นใช่ปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอเคมี Discord นายปะเนี่ย
มีพีเค
โอเคเข้าดิสมานะบอกเอาบอกรักพี่ก่อนนะขอนิดนึง ไหนๆก็ไม่ได้เล่นด้วยกันนานละบอกรักก่อนเร็วๆ
ได้เหรอ
เอาเร็วๆเร็วๆเอาทีนึงอย่าเขินอะไรเนี่ย
ดีดีดี
เอาต้องพูดดีๆพูดดีๆ
รักกันรักนะ รักนะรักนะ
เอารักพี่โก้ดิอะไรรักไข่รักนะรักไข่
เอ้า
เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
อะไรต้องพูดอะไรวะรักรักพี่โก้
โอเค
อะไรอ่ะ
เต็มใจมากโอเคโอเคเข้าดิสมาเข้าดิสมา
โอเค
ปากแข็งนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวก็รอน้องไอซ์เข้า Discord มานะครับ แป๊บนึงนะเหมือนจะเข้ามาแล้วนะ ฮัลโหลไอซ์พร้อมยังพร้อมเล่นยัง
มาพร้อม
พี่รบกวนไหมเนี่ยไม่รบกวนใช่ไหมเนี่ย
หึไม่รบกวน
โอเคได้ ไอ้นายอ่ะไอ้นายมาพร้อมเล่นยังเนี่ยน้องไอซ์มาเนี่ย
โอเคเพื่อนขอเติมน้ำแข็งก่อนติดแล้วติดยาอยู่
<laughs> กินอะไรเนี่ยกินอะไร
เรียวครับ
เสียนายลีโออ่ะ
เกินเปล่าเกินเปล่า
นายด้วยดูน้องไอซ์ดิตั้งแต่ออกคลิปกับสอนรามวันนั้นคือแบบไม่ทักมาคุยไม่ทักมาเล่นด้วยกันเลย ยังว่าเลยเนาะ
อืมก็ไอซี่ตลอดแหละ
มาเข้าเกมมาจะเล่น4-4หรือว่าเล่นแรง
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ที่มีเว็บหาเงินเข้า wallet ง่ายๆนะครับมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ234เกมนั่นเองนะครับผมสมัครยังไงง่ายๆเลยครับกดที่สมัครสมาชิกเลยครับผมกดแล้วทำยังไงต่อเราก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานเราเลยนะครับผมรหัสผ่านใส่ที่เราจำได้นะครับอีเมลให้ใส่อีเมลจริงของเรานะครับผมส่วนเบอร์โทรศัพท์นั้นให้ใส่เบอร์ wallet ของเรานะครับเบอร์ที่เราใช้เลยนะครับผมให้ใส่เลขระบุยืนยันตรงนี้นะครับผมส่วนรู้จักเว็บนี้มาจากไหนให้เลือกมาจาก YouTube เลยนะครับผมแล้วก็กดยืนยันสมัครได้เลยพอเราสมัครสมาชิกสำเร็จแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเติมเงินง่ายๆนะครับผมให้เรากดมาที่เติมเงินเลยครับผมแล้วเราเลือกนะครับ True Wallet นะครับ ต่อไปนะครับทำยังไงให้เราโอนไปที่เบอร์ wallet เบอร์นี้นะครับแล้วเราเลือกชนิดที่จะเติมเป็นถุงเงินนะครับแล้วเราเลือกโปรโมชั่นแบบไม่รับโปรโมชั่นนะครับหลังจากเราได้เลขอ้างอิงแล้วนะครับผมเราก็กดเติมเงินไปเลยเติมเงินเรียบร้อยแล้วครับรอดูแป๊บนึงนะครับผมแล้วกดมาที่หน้าหลักเลยเอ้าเงินเข้าแล้วนะครับผมเงินเข้าไวมากเลยนะครับสำหรับเล่นเกมนะครับผมนี่นะครับก็กดเริ่มเกมเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่จะมาแนะนำเกมปามีดนะครับผมเลือกเงินเดิมพันสัก น้อยๆก่อน20 บาทก่อนละกันก็กดเล่นเลยนะครับเอาปิดเสียงก่อนในเกมนะครับจะมีมีดให้5เล่มนะครับถ้าเราปาโดนแอปเปิลสีแดงนะครับจะได้ 10% ส่วนสีเหลืองเราจะได้ 20% นะครับเปอร์เซ็นต์คืออะไรเปอร์เซ็นต์ก็คือหลอดข้างบนนะครับผมนี่นะครับถ้าเราครบ 100% นี่ครับโบนัสแตกนะครับเราจะได้เงินนะครับนี่นะครับแล้วเราก็จะตายยังไงพี่ผมกลัวตายอะพี่เราจะตายก็ต่อเมื่อเราปามีดโดนอันเดียวกันนะครับโดนปามีดโดนกันเองอะไรเงี้ยนี่ครับเอ้ยเอาจริงๆเนี่ยพี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับเอ้าเล่นง่ายขนาดนี้เลยเหรอเอ้ยอย่างนี้ก็หาเงินสบายเลยเดี๋ยวครับนี่ครับโคตรชิลอะคนดูดูดิมันเป็นเกมแห่งปีจริงๆครับแบบเล่นแล้วได้เงินจริงๆอะครับแล้วคือเกมอะครับคนดูมันเล่นง่ายมากเลยนะครับแบบใครที่เล่นเก่งๆนี่แบบคือรวยเลยนะครับเนี่ยเอ้าตายเลยต่อไปนะครับส่วนวิธีการถอนเงินก็ง่ายๆเลยนะครับให้เรากดคำว่าถอนเงินครับผมเราก็ระบุจำนวนเงินไปครับไปยังเบอร์ wallet ของเรานะครับผมเรากดทำรายการเลยยื่นทำเรื่องถอนเงินสำเร็จนะครับดูนะครับเรารอดูนะครับผมเงินเข้าแล้วนะครับจากตอนแรกที่พี่อยู่43 สตางค์นะครับตอนนี้พี่มี543 สตางค์แล้วนะครับคนดูเราไปชมคลิปต่อได้เลยครับ
สี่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 
โอเค ไหนพร้อมยัง ไหนตัวไอชื่ออะไร ตัวไอชื่ออะไร
พี่เอาเรียกห้องมา
ไอ้ไอ้
โอ้โหเอาเรียกห้องโอ้โหลบเพื่อนพี่ละดูจากทรง
ไอ้ ไอ้
บ้าไม่ได้มีพี่เป็นเพื่อนนะ
<coughs> โอ้โห
ไม่ใช่ไอ้น้องไอ้น้องพี่
น้องไอน้องพี่
ว่า จากไหน
ไอเข้ามา
ชอบแบบ ชอบผู้ชายแบบติดเหล้าติดยาปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงสาม
3140466
3140466
ใช่
ติดเหล้าติดยาคุยได้ปะไอ้
ใช่ปะเนี่ยน้ำแข็งปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้อ่ะ add เพื่อนละ
ดูชื่อ
ไม่นายคือตอนแรกจำได้ว่ามีเพื่อนนะคือยังไงก็ลบ
ลบเพื่อน
ไม่มี
มีพี่จำได้มี
ไม่มี
โก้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 นายก็ถูกลบนายก็ถูกลบ
ก็เลยโอเคไม่มีก็ไม่มี โอเคใช่
ไม่มีหนูตอนนั้นหนูรีเพื่อนหนูไม่เห็น
โอเค
พี่นายด้วยรับแอดด้วย
ไม่ต้อง add มาครับเปลืองครับ
สุ่มห้องกันละกัน มากว่าจะได้ห้องแต่ดูจากทรงไอ้น่าจะลืมนะนายเพื่อนก็ไม่มีนะถูกลบนะ
ลืม
เออไอสี่แล้วเออ
ไม่หรือว่าเขาไม่อยาก เป็นเพื่อนโก้ป่ะ
โอ้โหดูชื่อเบอร์สี่ <laughs>
อุ๊ย
เฮ้ย นายทำตัวอะไรเนี่ย
เบอร์สี่
<laughs> เอาไอ้ละไอ้คิดถึงพี่ปะเนี่ย
ไอเบอร์สี่
ฮะ
คิดถึงพี่ปะเนี่ย
คิดถึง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 ทุกคนเลย
เออไม่หรอก มีหนุ่มแล้วพี่ดูอยากทรงอ่ะไม่นาย
เยอะโก้โก้หนูเยอะโก้
ไม่มี
โอ้โหไม่มี
นักแข่งคนนี้
นั่น
ไอ้นะคนนั้นนะคนนั้นอะพ่อหนุ่มเกาหลีอะ
เดี๋ยวพี่เลิกเล่นคอมเดี๋ยวพี่ไปเป็นนักแข่งละ
หัวแตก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  หัวแตกหัวแตกหัวแตกสองหัวแตกสอง
อุ้ย
อัดตัวอัดตัว
โหอย่างว่าแล้ว โหดเกินนักแข่งคนไหนสอนเนี่ย
เยอะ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 เขานะเขา
<laughs> พี่ไหน
ครับ
ไม่เป็นไรเรียกสิ
โอเคเข้าใจแล้ว ไม่ใช่พ่อหนุ่มหน้ามนคนนั้นเนาะ
อะไรเข้าใจอะไร
ไม่ใช่พ่อหนุ่มตีเล็ก
อะไรเข้าใจ อะไร
อ้าวแล้วตอนนี้ไอซ์โสดปะเนี่ย
<laughs> ซีเด็กเส
หรือว่าไปมีใจให้คนอื่นแล้วเนี่ย
สัตว์ฮะ อุ้ย
ล้ม
เขาโสดแต่เขาก็ไม่ได้
ไม่มีไม่มี
บอกรักก่อนบอ
ชอบเรา
ไม่มี
กรักก่อนจะชุบบอกรักก่อน
ไม่ไม่ไม่
เอาบอกรักก่อนเร็วๆไม่งั้นไม่ชุบ
เนี่ยเหลือตัวท้ายแล้วเนี่ย
บอกรักก่อนไม่งั้นไม่ชุบแล้วก็ปล่อย
นี่ไม่ตายด้วย
ปากแข็งนะปากแข็งนะ
เขาไม่รักโก้ก็อย่าฝืนดิ
ไม่นะเข้าใจอยู่คนไม่รักคือให้พูดให้พยายามไงเขาก็ไม่รัก
พูดถูก
ยิ่งอยู่เฉยเดี๋ยวก็รักเอง
ได้ปะ เลิกเล่นคอมไปเล่นมือถือดีกว่าไปเราไปทำทีมแข่งดีกว่า
เนาะ โดนอัดตัว2 เม็ด
ถ้าเป็นนักแข่งอ่ะคือได้ใจน้องไอซ์น่าจะไป 70-80% แล้วอ่ะหรือว่าจะเป็น100 ก็ได้
จริง
นั่น
แล้ว
ประจานไอซีแล้วหนึ่ง
ก็ทรงเด็กช่างนิดนึงอ่ะ
ไปแอม
ใช่ปะ
อย่า
ประจานไอแล้วหนึ่ง
อย่าให้นายพูดอย่าให้นายพูดไอ้
นาย
เอ้ยเจ็บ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 
นายก็เข้าใจความรู้สึกโก้ใช่ไหมล่ะนาย
เข้าใจเพื่อน
โอเค
อย่าไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ก็ เข้าใจอยู่ว่าทำไมวันนี้เพื่อนนายกินลีโอ เพื่อนนายเศร้าใช่ปะล่ะ
ใช่ปะ
เอ้ยหัวแตกหัวแตก
ใช่
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจเนาะ
จริง
ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหลังนี่สองตัว
ไอ้ก็
ครับ
วันเกิด
ลงรถพี่ลงรถ
ปีเกิดกู46มึงว่าเมียมันโดนอะไรวะ ครับแบบ
<laughs>
โอ้กา
อุ้ยโดนอัดตัว ลากไม่ติดหัวเลย อย่างว่าไอ้แม่กำลังใจพี่อ่ะ
โอ้โห
ถ้าไอโอ้ถ้าเมื่อกี้ไอยิงอีกตัวได้พี่จะบอกรักไอครั้งหนึ่งนะ
อืม
นี่เปิดเงินเชิญได้
ไม่ถึงบอกรักไปถ้าแบบเขาไม่ยอมรับไม่เต็มใจมันก็เหมือนเดิมปะ
ก็หยุดก่อนเข้าใจแหละก็เข้าใจฮะ
เข้าใจแต่
เขาไม่รัก
ไอ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เราไอจะมีใจพี่ตอนไหนเนี่ย
ยากยาก ตอนมึงแข่งอ่ะหรือมึงเรียนช่างจบอ่ะ
โอเค
น่า มันต้องมีสักวัน
ไม่มึงส่งฝรั่งตอนหน้ามึงไม่ใช่ส่งฝรั่งกู
ไม่แต่ถ้าชนะเนี่ย พี่ขออย่างเดียวก็ได้บอกรักพี่ก็ได้อะให้พี่นอนหลับฝันดีก็ได้ตอนนี้มันดึกแล้วพี่รู้ว่ารบกวนเวลาไอ้ น่าจะรบกวนเวลาแหละใช่ป่ะนาย
ได้
ใช่เวลาคุยกับแฟนน้องไง
โอเค
อุ๊ยพี่ อ่าไม่ช่วยหนูเลย
ปีเกิดกู46แต่เมียมึงโดนกู69
ต้องเปิดเพลงแล้วต้องเปิดเพลงแล้ว เย้
ธรรมดา
ไอ้
โคตร
ครับ
อย่าปั่นไอ้
ตึงโคตรตึง
โอ้โหไม่บูลลี่เลยบูลลี่เลยพี่ไม่ได้ยิงหัวคมๆเนาะ
ใช่ปะ
ใช่
โก้นายเข้าใจเพื่อน
ร้องไห้แล้ว
อืม โอ้โห
ไม่แต่ไอ้เนี่ยมันเป็นคนปากแข็งอย่างเงี้ยแหละ
ใช่
เอ้าดูชื่อหนูด้วยน้ำแข็ง
อือหือ
อ่ะดูเบอร์สี่ด้วย
<laughs> ใจเย็นบ่าวใจเย็น
อย่า <laughs> ชื่อออกจะน่ารัก
ไอชอบไปเลยไอ้ก็ไอชอบไป
<laughs>
แล้วมันกิริโอแล้วก็
อะไร พี่นายไม่ช่วยเพื่อนเลย
กินเหล้าอยู่
โดนโดนนั่นน่ะ
อู้ติดเหล้าติดยา ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
เลิกบ้าเลยนะไอ้ไม่รักก็หยุดไปแล้ว
เอา
มีหัว
เย้โคตรตึงโคตรตึง
โก้เกินไปเพื่อน
ไม่พี่ยิงขนาดนี้ไอ้ไม่มีใจพี่ก็ไม่รู้จะว่าไงละ
อือฮึ
พี่อยากเห็นหน้าไอ้อะไอ้เปิดกล้องในดิสให้พี่ดูได้ปะ แบบทำอะไรก็ได้บอกฝันดีพี่ก็ได้อะไหนๆตอนนี้ก็ดึกละ
เอาอีกแล้วเหรอ
อะ
อืมมาเด็ก
เอาอีกแล้วเหรอ
ได้ปะอะได้ไหมแค่นี้แหละไม่แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้ามันเกินใจอะ ขนาดเพื่อนในเกมก็ยังถูกลบอ่ะนาย
อืมธรรมดาเพื่อนมึงก็หยุด
จริงๆเข้าใจ
อะไรหนูไม่ได้ลบ
เอาอย่างเดี๋ยวเปิดกล้องให้พี่ได้ปะล่ะในดิสอะ
อะจริงอะ
อ๋อจริง บอกฝันดีพี่ก็ได้อะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วก็
โอ้โห
สิวขึ้นอะเครียดจุง
น่ารักอยู่แล้ว บอกฝันดีพี่ก่อนจุ๊บได้อะบอกฝันดีพี่ก่อนจุ๊บได้
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
อะไร จุ๊บดิให้เห็นเต็มหน้าดิไม่เป็นไรน่า
โอ้ยหนูไม่สบายเนี่ย
เออ
รักอยู่แล้ว
หนูไม่สบาย
<laughs>
เกิน มันคือ
เขินอะไรเนี่ยฮะเขินอะไร
หนูลืมตาแล้วเลย เนี่ยสิวขึ้นอ่ะ
บอกฝันดีก่อนเร็วบอกฝันดีแล้วก็บอกจุ๊บด้วย
ครึ่งหน้าขอครึ่งหน้าเห็นจมูก
ขอครึ่งหน้าก็ได้ครึ่งหน้า
เห็นจมูกเห็นจมูกเขา
เป็นดิ เป็นดิ
<laughs> ดูจากกล้องนะน่าจะโซมนะน่าจะโซมหนักนะ บอกรักพี่ก็ได้บอกรักพี่
ไม่บอกฝันดี
บอกฝันดี โอ้โหบอกรักไม่ได้นายคิดเอานาย
เออจริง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 
อย่า ฝันดีพี่ฝันดีฝันดีค่ะพี่เพื่อน
จุ๊บได้อะ
พี่มา
ด้วยเอาจุ๊บ
จุ๊บได้ จุ๊บได้เร็วๆอ่ะจุ๊บได้เร็วๆอย่าปากแข็ง
เอาเร็ว
จุ๊บ
อย่าปากแข็ง อ่ะดีๆจุ๊บเอาจุ๊บให้จุ๊บ
บ๊ายบาย จุ๊บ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 
โอ้โห
ไปแล้วไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว
<laughs>
เออโอเค
บ๊ายบาย
โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้เป็นไงกันบ้างครับไอคนดูชอบไอคนดูแม่งชอบแบบนี้ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นวาร์ปน้องไอซ์ให้นะครับใครอยากไปติดตามน้องไอซ์ก็ไปติดตามได้นะครับน้องไอซ์เขาก็เป็นนักแข่งนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ